ชมข่าวกีฬากันต่อครับวอลเลย์บอลเยาวชน 18 ปี ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่จังหวัดตรังก็ได้คู่ชิงชนะเลิศทีมชายซึ่งเป็นรีแมตช์คู่ชิงจากปีที่แล้วครับ วอลเลย์บอลเยาวชน 18 ปี PA ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 20 ปีที่ 40 รอบรองชนะเลิศทีมชายรองแชมป์เก่าโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมในเสื้อชมพูนะครับพบกับโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมชลบุรีเป็นรีแมตช์รอบชิงชนะเลิศรอบคัดเลือกตัวแทนภาคตะวันออก เกมนี้สระบุรีวิทยาคมของโค้ชลอราชทนทองคำอดีตนักตบทีมชาติอาศัยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเยาวชนทีมชาติอย่างพีรนัยเทพโสดาสรศักดิ์ภูลสนองและอธิวัฒน์เกลี้ยงแสนเมืองพลิกสถานการณ์จากที่แพ้ในเซตแรกกลับมาชนะ 3-1 เซตโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมแก้มือจากที่แพ้ในรอบชิงแชมป์ภาคพร้อมกับผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันและก็มีลุ้นแชมป์สมัยที่ 3 ของทีมครับ ส่วนในคู่ในรอบเดียวกันแชมป์เก่าและแชมป์8สมัยโรงเรียนขามทะเลสอวิทยาจังหวัดนครราชสีมาในเสื้อสีแดงพบกับโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมจังหวัดขอนแก่นที่พลิกแซงชนะแชมป์3สมัยโรงเรียนอาสสัมชัญกรุงเทพมาได้ 3-2 เซตทะลุเข้ารอบตัดเชือกครั้งแรกปรากฏว่าขามทะเลสอนำโดยดาวตบเยาวชนทีมชาติทั้งคงกระพันนิ่มละมูลที่ประกรณ์ วีระวงศ์กิติพงษ์เสตาคริสโตเฟอร์อาลีอุบคำนำก่อน 2-0 เซต แต่2เซตถัดมาเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมปรับตำแหน่งเซตเตอร์ส่งรัติมากรเพ็งโสภาลงมาทำให้ทีมตามตีเสมอต้องตัดสินในเซตที่ 5 ปรากฏว่าขามทะเลสอใส่เกมเสิร์ฟที่รุนแรงและการตบหนักหน่วงกลับมาชนะไปในเซตตัดสิน 15-9 ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับพบกับโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมถือเป็นการรีแมตช์รอบชิงชนะเลิศจากครั้งที่แล้วและเป็นการเจอกันในรอบชิงชนะเลิศครั้งที่ 4 ของทั้งสองทีมด้วยครับ